สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวหล้าสิไปเบิ่งเขาเจ้าสอนเนาะ สอนช่วงยามฝนเนาะพี่น้อง ไปตามหาเขาเจ้าสอนก่อนว่าเขาเจ้าสอนอยู่ไสเนาะพี่น้อง โอ้ กำลังเห็นพี่น้อง โอ้โห เขาเจ้าไปสอนอยู่พู้น โอ้โห เห็นบ่ ไปทางไหนนี่ ตาย้านล้มเลยพี่น้อง มีทั้งแก้ว เห็นบ่ โอ้โห น้ำก็ขุ่นขุ่น มีทั้งบางหญ้า น้ำในนี่ท่วมคักท่วมแน่เนาะ ได้บ่าว ได้บ่ ได้ยังแน่
ได้อยู่
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเนี่ย
เพราะว่า มันว่า พวกน้ำยังบ่ขึ้นคักนะ มันเลยได้บ่ทันหลาย ได้หน่อยหนึ่ง
ได้หน่อยหนึ่งบ่บ่าว
หลายเทื่อสอนคือสิได้หลายกว่านี้อยู่ มีหยังอันนี้ก็ซื้อที่น้ำอันนี้
โอ้ บ่าวน้อยเป็นผู้ถือครัว
แม่น ได้ บ่กินบ่เอียนนี่ เอาบ่เอียนนี่
โอ้ย กินบ่ได้ คลำพี่น้อง
คลำแล้วปล่อยได้
ปล่อยโลด โตน้อยๆ ส่ำบ่มือนี่
ปล่อยบ่
เฮาได้มื้อนั้นแฮงกระเต็กโตบักใหญ่หนึ่ง ไปขังในคุ ออกช้ำ เจ้าไปยามใด
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ ໄດ້ ນ້ຳມັນຍັງບໍ່ໄດ້ນັ້ນ ຍັງບໍ່ທັນໝາກຊ້ຳ ນ້ຳໝາກກໍຈັ່ງໄດ້.
ຢູ່ຫົວ
ບໍ່ໄດ້ ຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ ເພາະວ່າເຂົາຍັງບໍ່ໄດ້ປ່ອຍເດ້ ນີ້ເດ້.
ປ່ອຍຊະ
ປ່ອຍຍັງ?
ນ້ຳນີ້ນະ ຢູ່ນີ້
ນັ້ນນີ້ຮະ ດຽວວ່າປ່ອຍແລ້ວພໍແຫ້ງ.
ຍັງ ຍັງບໍ່ເບິ່ງຢູ່ນະ ຍັງບໍ່ໄດ້ປ່ອຍ.
ເອີ
ແຕ່ວ່າມັນກໍມີນະ ໄປເບິ່ງຢູ່ຫັ້ນ
ມີກໍມີ ບໍ່ມີກໍບໍ່ມີລະ.
ຍົກທີເທົ່າໃດລະສອນ? ຍົກທີສາມບໍ່ນີ້?
ຈ້າງວ່າ
ບໍ່ ເພາະວ່າມັນແຫ້ງເອງ.
ທັນທີທີ່ເຈັບຫົວແລ້ວຕອນນີ້ ແຂ່ງແດດ ມື້ແຂ່ງຝົນມັນມື້ນີ້ກໍ
ເຮັດໄດ້ຫຍັງແຂ່ງຝົນ? ໂອ້ໂຫ ຍົກທີສາມນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ເບິ່ງແນ່ໄດ້ນີ້ ເກືອບຊິເຕັມຄຸ ເຫັນບໍ່? ມີແຕ່ຂີ້ດິນລ້ວນໆ
ເຕັມຄຸຂີ້ດິນ.
ກັບບ້ານແນ່ເຮົາວັນນີ້ໄດ໋.
ໄປບໍ່ຢູ່
ໜາວແລ້ວເຈົ້າເອີຍ.
ອັນນັ້ນເບິ່ງ ຕາໄດ້ນະ.
ຕອນນີ້ບ່າວຫຼ້າກໍເມືອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫາຊ້ອນກໍບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ ສາມສີ່ເທື່ອກໍຍັງບໍ່ໄດ້ພໍໂຕ.